เนี่ยมันจะใบมันจะออกมาอย่างเงี้ยจะไม่เต็ม
อ๋อใบจะเหมือนหงิกไหม
อย่างเงี้ยมันไม่เต็มแต่รู้สึกตอนนี้มันออกมา ก็ถือว่าเต็มแล้วล่ะ ฉีดไอ้ตัวนี้ละโอ้โหใบมันดูดิเห็นไหม
ครับ
อันนี้ยอดยอดยอดเก่านี่ยอดเก่าเนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ยยอดเก่ามานี่นี่ใบดำใบเข้มๆยังอยู่ไหม
ครับ
แต่นี่อันนี้ยอดใหม่แทง
โอ้มันมันยาวเป็นศอกเลยนะ
ตัวนี้ มันยาวแบบนี้เลยมันแทงแบบนี้เลย ไป สวนผมก็ไปเคาะอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้เพี้ยจักจั่นกระโดดเลยใบไม่เคยใหญ่ขนาดนี้เลยก็
โอ้ ครับ
ธรรมดาใบมันไม่เคยออกแบบนี้
ครับ
เออมันไม่เคยออกแบบนี้บางทีออกกันสั้นๆพอหยับจะ หมดอ้าว แมลงกินอีก
ครับ
อืมบางทีต้องฉีดยาทุกอาทิตย์แทบทุกอาทิตย์ ผมศุภชัยนะเอ่อตำแหน่งทุ่งไฟกิน
ตำแหน่งทุ่งควายกินหมู่หก
หมู่หก เอ่ออำเภอแกลง จังหวัดระยอง
อืม ครับ
นะดูจากใน YouTube เห็นว่าเขาใช้เพี้ยจักจั่นเพี้ยไรแดงอะไรไม่ค่อยมีผมก็เลยสั่งเปิดใจลองเอามาใช้ดู
ครับ
พอฉีดไปสองรอบอู้ใบมันออกดีผมก็เลยสั่งต่อไปอีก
ครับ ทุเรียนของพี่ก่อนสั่งซื้อแมกมากับลาวาทุเรียนของพี่มีอาการยังไงบ้างครับ
มันคล้ายๆใบเล็กใบหูคล้ายๆแบบเพี้ยจักจั่นกินใบอ่ะเออใบหงิกหงิกใบหงิกหงิกแล้วก็เออพอฉีดไปสองครั้งอืม
โอ้ครับ
มันก็โอเคนะออกมาตามนี้อืม
ตอนที่พี่ฉีดสองครั้งนี้พี่เอาแมกมากับลาวาผสมอะไรบ้างฮะ
อ่าผสมยาฆ่าแมลงกับ
ครับ
กับน้ำส้มฟันไม้
อ๋อใส่น้ำส้มคันไม้ไปด้วยครับผม
ผสมในน้ำส้มฟันไม้ไปด้วย
ครับ
อืมแล้วก็มันก็ออกมาก็สวยดีมันจะแทงแทงยอดออกมาใหม่พอแทงยอดออกมาใหม่เอ๊ะ อ่าอันนี้ก็อาทิตย์ที่สองผมก็มาดูอ้าวโอ้ทำไมใบมันสวยอย่างนี้อืมเลยก็
ครับ ต่างจากครั้งครั้งก่อนใช้เนี่ยเยอะเลยใช่ไหมฮะ
เยอะ เยอะเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยจากจากใบจากที่เห็นเห็นนะธรรมดาใบไม่เคยใหญ่ขนาดนี้เลยก็
โอ้ ครับ
ธรรมดาใบมันไม่เคยออกแบบนี้
ครับ
เออมันเคยออกแบบนี้บางทีออกกันสั้นๆ พอหยับจะ หมดอ้าว แมลงกินอีก
ครับ
อืมบางทีต้องฉีดยาทุกอาทิตย์แทบทุกอาทิตย์
แต่ก่อนฉีดยาทุกอาทิตย์เลยเหรอครับ
ก็แก็บเกือบทุกอาทิตย์
เกือบทุกอาทิตย์หลังจากเอาแมกมากับลาวามาผสมยาฆ่าแมลงตอนนี้กี่วันฉีดครั้งหนึ่ง
เกือบทุกอาทิตย์ อ่าแล้ว ฉีดอ่าผมตอนเนี้ยผมฉีดไปสองครั้ง
ครับ
พอดีหมดพอดีเลยต้องสั่ง
อ๋อฉีดไป ครับ
สั่งซื้อใหม่เพราะผมเอาไปฉีดที่สวนใหญ่ที่เขาชะเมา ที่นู่น
อ๋อที่เขาจะเมาพี่ก็ใช้แมกมาลาวา
ใช้แมกมา
ด้วย
อืม
ทั้งหมดพี่ดูแลทุเรียนทั้งหมดกี่ต้นครับ
แต่ประมาณสามร้อย
สามร้อยต้น
สามร้อยต้น
โอ้
สามร้อย
ที่เห็นตอนนี้ทุเรียนของพี่อายุกี่ปีแล้วครับ
ประมาณหกปี
หกปี
ประมาณหกปี
โอ้
หกปี
อย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์ไหมฮะอย่างนี้
ก็คิดว่าสมบูรณ์น่ะแหละเพราะว่าปีนี้ก็ ก็ปีที่แล้วตรงนู้นน่ะมันมันออกลูกแล้วน่ะต้นละหมื่นต้นละหมื่น
เหรอฮะ
อ่าต้นละหมื่นก็เชือกฟางยังติดคาอยู่เลยเชือกฟางที่รัดเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูปีนี้ถ้าใบดีทุกอย่างทุกอย่างมันก็ดี
ครับ
อ่าถ้าใบออกมาสวยเงี้ยผมก็ภูมิใจอืม
ครับ
ภูมิใจไป สวนผมก็ไปเคาะอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้เพี้ยจักจั่นกระโดดเลย
อ๋อเหรอฮะ
เออ เคาะแล้วก็เออลองตัดสินใจบางทียาท้องตลาดดื้อ
อ๋อแต่ก่อนนี้ฉีดกี่วันครั้งหนึ่ง
ก็อาทิตย์นึงตอนนี้คือฉีดไปแล้วสองครั้ง
สองครั้ง
สองครั้งคืออาจจะบางทีผมทำงานแบบหยุดหยุดไม่ตรงก็เลยต้องเป็นสิบวันมั่งเจ็ดวันมั่งบางทีก็ห้าวันมั่งประมาณนี้
อ๋อครับ คุณพี่ซื้อชุดของสองพันห้าอันนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะ
รอบที่สองรอบที่สอง
ติดใจอะไรตรงไหนฮะมันเห็นผลยังไงครับ
ก็ติดใจที่ว่าใบมันออกสวยใบมันออกสวยถ้าใบดีทุเรียนถ้าใบดีลูกก็ต้องออกมาดี
ครับ ครับ
ผมคิดว่างั้นนะ
คือถ้าไม่ดีก็ ไม่ได้มีครั้งที่สองแน่นอนใช่ไหม
เมื่อจะทำไม่ดีคงไม่มีครั้งที่สองอ่าทำแล้วมันก็คุ้มดีนะรู้สึกว่าแมลงก็ไม่มีเนี่ยถ้าสันเนี่ย
โอ้ครับ
เนี่ยธรรมดานี่นะไม่ก็ไก่แจ้ไม่ก็เพี้ยจักจั่น
ครับ
เออเต็มหมด สมัยก่อนมันจะเป็นก้านธูปเล็กๆคล้ายๆคล้ายๆแบบใบหลุยๆลุยๆก็เรียกอะไรใบไม่มีใบอ่ะ
โอ้มีก้านธูปด้วยเหรอฮะ อ๋อยอดเป็นก้านธูปเหลือแต่ก้าน
ประมาณ เหลือแต่ก้าน
ตอนนี้ตอนนี้ผมดูแล้วที่ยอด
ก็ไม่มีผมว่าน่า
ยอดเต็มนะ
ไม่มีผมไม่มีเพราะยอดออกมา
ไม่มียอดที่เป็นก้านธูปไม่มี
อ่าออกมาดีแล้วก็ผมก็ไม่รู้ก็แนะก็เลยเปิดใจลองใช้ดูถ้าใช้ดีแต่ผมเอาไปใช้ที่เขาชะเมาแล้ว
ครับ ครับ
ใช้มา สองรอบเหมือนกันแต่ก็แบ่งอันนี้นิดหน่อยแบ่ง
เหมือนเหมือนในโฆษณาไหมพี่
ก็
ใช้แล้ว
ก็มันก็ดีอ่ะใบมันก็ดีก็ใบมันดีอ่ะใบมันออกมาขนาดนั้นธรรมดาใบทุเรียนนะมันจะไม่ใหญ่อย่างนี้หรอก
ครับอันนี้ของพี่ถือว่าใบหนาใบใหญ่ใบเขียวนะครับ
ใบก็ถือว่าใหญ่ ใบใหญ่ถ้าเกิดใบเงี้ยทำออกมาตรงหงิกแล้วถ้าเจอมีเพี้ยอะไร
โอ้แต่ก่อนนี้ใบหงิกแล้ว
ใบหงิกแล้วออกมานี่ยังไม่ทันอะไรแล้วจึงมาเจอไก่ฟ้ามาใบหูเล็กใช้คู่นี้สองร้อยห้าสิบต่อน้ำพันลิตรเพราะผมจะฉีดครั้งหนึ่งผมฉีดทิ้งหนึ่งพันห้าร้อย
โอ้รอบหนึ่งพันห้าร้อยลิตร
หนึ่งพันห้าร้อยลิตร
ครับ
เออแล้วก็ มันก็แล้วรู้สึกอ่ะมันใช้แล้วมันรู้สึกมันแล้วดีอ่ะวางงี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวถ้าดีไม่ดีก็มันต้องตอบโจทย์อีกถ้ามีผลผลิตอะไรมันต้องตอบตอบโจทย์อีกรอบถูกไหม
ครับ อืม
แต่ผมใช้แล้วรู้สึกมันดี
ครับ
ที่เมื่อก่อนผมใช้เนี่ยมันเป็นคล้ายๆใบมันเล็กพอไปฉีดแมกมาลาวาสองครั้งเออทำไมใบมันออกมาใหญ่แล้วแทงยอดเนี่ยจากจากช่อยอดอ่ะคิดดูยอดเดิมเนี่ยใบเนี่ยมันจะเข้มตรงนี้แต่มันบืดมันเนี่ยประมาณเนี่ย
อืม
ประมาณก็ถือว่า
มันยาวขึ้นเหรอฮะ
สิบยาวขึ้นจากยอดที่แทงอ่ะสังเกตนะ
ครับ
ยอดเก่าจากนี้ใบดำถูกไหมแต่มันแทงยอดมาเนี่ยบืดเนี่ยนะ
ครับโอ้
ยาวมากก็ถือว่า ก็ดีแหละถูกใจนะ
ครับ
แล้วก็ผมก็ต้องใช้มาเรื่อยเพราะตอนนี้ทุเรียนใบดีถ้าทุเรียนดีใบดี ผลผลิตต้องออกดีแน่
ครับพี่สุภชัย
อ่าผมก็ใช้แมกมามาเนี่ยสองรอบแล้วแต่รู้สึกว่าใบมันดีตอนนี้มันใบใบสองละ ใบ
ผมผม ดูใบของพี่มันเพลี้ยแมลงไม่ค่อยมีนะไม่มีเลยนะ
ไม่ไม่ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีถือว่ามี ธรรมดา
ถือว่าไม่มีเลยแหละ
ธรรมดาถ้าใบมาชุดแรกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นี่นี่นี่
ครับ อ๋อแต่ก่อน
เออ
แต่ก่อนเจอเพลี้ยอย่างนี้ใช่ไหม
นี่อ่ะเนี่ยมันจะใบมันจะออกมาอย่างนี้จะไม่เต็ม
อ๋อใบจะเหมือนหงิกไหม
อย่างเงี้ยมันไม่เต็มแต่รู้สึกตอนนี้มันออกมา ก็ถือว่าเต็มแล้วล่ะ เห็นดู YouTube YouTube เลยเอามาใช้ดูวะเนาะก็ถือว่า
คิดว่าจะได้ผลไหมตอนแรก
ไม่ลองไม่รู้ไปหายาเพลี้ยจักจั่นก็ก็ทางร้านก็เอาไอ้นู่นมาไอ้นี่มา ลองผสมบวกก็ว่าไอ้ยายูทูบก็บอกว่า แมกมา ของเขาดีจริงๆอ่ะเขาว่าว่างี้นะ
ครับ
ผมก็เลยสั่งซื้อตามใน YouTube กดหมายเลขอันนั้นไปเออ
ดีเหมือนดีเหมือนเขาว่าไหม
มันก็ดีเหมือนกับเขาว่านี่แหละเออลองแล้วนี่เออลองแล้วกับตัว
ลองแล้วเนาะลองแล้วกับตัวเลย ครับ
ออกใบมาก็สวยดี
แล้วตอนกลางคืนอ่ะเมื่อคืนผมมาส่องธรรมดาถ้าเกิดก่อนหน้านั้นผมจะมาส่องมันจะมีแมลงปีกแข็งใช่ไหมก็เมื่อคืนมาก็ไม่มีเกาะ
ครับ มีแมลงปีกแข็งด้วย โอ้ ตอนนี้ไม่มีแล้ว
เออไม่มีเกาะธรรมดามาจะคล้ายๆเขาเรียกอะไรแมงอีนูนแมงอีนูน
แมงอีนูนออกแมลงปีกแข็งใช่ไหมฮะที่มันชอบมากินใบ
เออแมงอีนูนเออตอนนี้ธรรมาอย่างนี้นะไม่เหลือแล้วเนี่ย
ใช่ กิ่งข้าง
กินข้างขึ้นข้างทั้งหมดแต่อันนี้ที่ว่าต้นสองต้นเนี่ยผมก็เอามาแซมแซมไปเผื่อมันตายเผื่อ มันตายแล้วผม
อ๋อสำรองไว้
สำรองไว้แล้วก็เดี๋ยวเวลานั่งก็จับมัดรวมกัน <laughs> มันออกมั่งไม่ออกมั่งคือแบบบุฟเฟ่อันนี้เฉพาะแต่ผมฉีดไอ้ตัวนี้ละโอ้โหใบมันดูดิเห็นไหม
ครับ
อันนี้ยอดยอดยอดเก่านี่ยอดเก่าเนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ยยอดเก่ามานี่นี่ใบดำใบเข้มๆยังอยู่ไหมแต่นี่อันนี้ยอดใหม่แทง
ครับ โอ้มันมันยาวเป็นศอกเลยนะ
เต็มเลย มันยาวแบบนี้เลยมันแทงแบบนี้เลย
โอ้
เนี่ยมันแทงแบบนี้เลยเออผมก็อืมอ่า
ที่ว่าปลูกเสริมนี่มันไม่เสริมแล้วมันจะเหมือนต้นหลักทุกต้นเลยนะ
ต้นหลักทุกต้นเลย
<laughs>
<laughs> ปปก
คือคือยอดมันพุ่งนะ
ยอดมันพุ่งดี
ยอดพุ่ง ปกติถ้าปีแดงเป็นหางปลาทูหรือว่าเป็นฝักดาบ
เนี่ย ไม่เหลือแล้ว ไก่ไก่ฟ้าไก่ฟ้ากินแล้ว
ไก่แจ้ กวาดเรียกเลยใช่ไหม
ไก่ไก่ฟ้าไก่แจ้กินเลี้ยวแล้วตอนกลางคืนอ่ะเมื่อคืนผมมาส่องธรรมดาถ้าเกิดก่อนหน้านั้นผมจะมาส่องมันจะมีแมลงปีกแข็งใช่ไหมก็เมื่อคืนมาก็ไม่มีเกาะ
ไก่ฟ้าใช่ไหมฮะ ครับ มีแมลงปีกแข็งด้วย โอ้ ตอนนี้ไม่มีแล้ว
เออไม่มีเกาะธรรมดามาจะคล้ายๆก็เรียกอะไรแมงอีนูนแมงอีนูน
แมงอีนูนออกแมลงปีกแข็งใช่ไหมฮะที่มันชอบมากินใบ
เออแมงอีนูนเออตอนนี้ธรรมาอย่างนี้นะไม่เหลือแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
นี่อ่อนเนี่ย
อ๋อนี่มัน
นี่มันรัดละ
โอ
อื้ม ถือว่าแตกดี
ครับ
แต่โคนผมก็ไม่ไม่อยากให้เตียนมากให้มันมีแบบให้มีโพรงอากาศนะผม
แมกมาลาวาผมใช้แล้วดีเยี่ยมจริงๆ
ขอบ